สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC
นอนใต้เวทีบ่มีคนอยู่ด้วยนี่
ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
เอาเวทีที่ตั้งใช่บัด
นี่แล้วนานี่แล้วมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
แม
สถานที่ทำการแสดงขึ้นนี่ครับ
่
วัดสันขาโรง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เฮาก็ฮอดพุ่นแล้วเครื่องพุ่นแล้ว
สถานที่ครับนี่ได้เขายกอันนี้ลบให้แล้วนี่
เออ
เขายกหานมิกลบให้แล้ว ความจริงหานมิกเขาตั้งอยู่พูนมันเขายกมันลบให้แต่ว่าเนาะ สถานที่หมอลำสิอยู่ตรงไหน
บ่มีหม้องอยู่อยู่เทิงเวทีนี่แหละ หมอกบัดนี้
บ่พูดถึงว่าเต็นท์พวกหยังพวกขนพวกหยังสิอยู่ตรงไหน
โอ้รถดำๆนั่นนี่มาตรฐานของรถ
แม่น รถมาทานดีๆเลยนี่รถเวทีเขาไหม เวทีเขาบักไง มื้ออื่นพี่น้องเวทีนี่ครับสิมี
เบียร์พร้อมพงษ์อะมัน
ศิลปิน
เบียร์พร้อมพงษ์
เบียร์พร้อมพงษ์
แล้ววันต่อไปก็จะเป็นปูพงษ์สิทธิ์
ปูพงษ์สิทธิ์พูดแล้ว ขนาดงานวัดได้นี่ ศิลปินเขาสุดยอดดีครับมื้ออื่นครับเวทีนี่ครับนี่ครับ จะมีเบียร์พร้อมพงษ์นะครับ
จะเป็นเข้ามาเหมางานนะเข้ามาลงงาน
เบียร์พร้อมพงษ์ สถานที่ทำการแสดงของสาวน้อยขึ้นนี่ครับ ตั้งเวทีไปกับเครื่องนะครับนี่ครับ
วัดซันขาลง แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ซื้อหวยเลย
อะไร มี FC ข่อยเขาบอกว่าด่าแน่เขาว่า
โอ้มันต้องมีจังหวะจะโคนเฮาบ่ได้ด่าซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้
เตี้ย ให้ยายไล่ด่าข่อยแน่เขาว่า
เฮาต้องว่าเฮาต้องบอกว่าเฮาสิด่าไผจังซี้นะ
FC ข่อยเขาว่า
มันต้องมีคู่ มันต้องมีคู่กรณี
FC ข่อยเขาวางสิได้ฝากมาบอกว่าให้ยายไล่ด่าข่อยแน่เขาว่า
ด่าข้อยก็ด่าเจ้ามันก็ด่าคนละแบบเพิ่นไอ้สัตว์
ด่าข่อยฮะ โอ
เออมันด่าคน้ละแบบถ้า
ถ้าด่า FC เด้
ด่าลูกก็อีกแบบหนึ่ง
ด่าลูกแบบไหน
อีผากมึงเอ้ย
ถ้าด่า FC เด้บัดนี้
ห่าแดกดาก
นั่นแหละ
มันต้องมี
ถือใจแล้วบัดนี้ FC
ห่าแดก บอก นี่มาโฮมนี่แม่นี่ปลุกลูกจะมานอนนี่
เอ๊ะ บักเงาะ
ไปแม่
เดี๋ยวไปปลุกมันเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน นี่นะครับสถานที่ทำการแสดงครับเดี๋ยวสิปักหมุดให้ใต้คลิปนะครับ ปักหมุด ให้
แต่ว่าเขาสิอาบน้ำใช่ล่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่นี่ ศาลา
มีห้องน้ำ
มี
ห้องน้ำไปเบิ่งมา นี่คือสถานที่แต่ว่าเวทีหรือว่าบันไดนี่อย่างดีเลยนี่
นี่แถมมีพัดลมให้พร้อมเลย ให้ศิลปินยื่นถ่าก่อนนะ ก่อนขึ้นเวทีไหม ยันฮ้อน อาบน้ำก่อนครับพาลูกเต้าอาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็สิพาลูกเต้านอนตัว
ไปเบิ่งข้างนี้มันมีอัน
ใต้ศาลาเด้ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็อาบนี่แหละผมว่า เออ
โอ้ทางเขาอยู่นี่ก็มีหาแดกดัก แน่บ่เห็น โอ้ห้องน้ำห้องน้ำโอ้ยมันน่าสิละเซบี้
เออ อันนี้ทางเขาเพิ่นเปิดไว้ให้รถหมอลำเขาตัว นี่ห้องน้ำบักหลาย อาบน้ำแล้วนอนใต้ศาลานี่แหล้ว ผูกเป้แล้วข่อย
โอ้ เย็นดีแท้ สวัสดีครับ
อันนี้ศาลาวัดบ่ครับนี่
อ๋อศาลาไอ้ประชาคมกลางหมู่บ้านนะจ๊ะ
โอ
หมอลำมาพักไหนบ่นี่
้
ฮะ
หมอลำมาพักไหนบ่
โอ้หมอลำเพิ่นก็พักข้างเวทีเพิ่นนั่นแหละ
อันนี้ห้องอาบน้ำบ่ครับนี่
ดูนะ ป๊าดเดี๋ยวพี่ห้องน้ำ
โอ้
วัยรุ่นมัน <laughs> มาโก
โอ้
เอออาบน้ำนี่ละพอ ถังบักกี้ไหม
โอ้
โอเคโอเค เป็นตอนบ่
โอเคเลย
มาพักข้างใต้นี่ได้ครับ
ฮะเดี๋ยวแล้วจะมาพักที่นี่ครับ
โอ้ข่อยอาบโอเพนดีกว่าวะ
จะลองคำว่าผิดที
ก็มาเคลียร์ รถเอาเองอย่างรถ
ครับครับทีเอาลงทีวี
เออเออเออ
เขามาผิด
ปิดน้ำไหมบ่ครับน้ำคือบ่ไหล น้ำคือบ่ไหล
ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับ ไปมันบอกไปพอ
พี่ดิ ห้องน้ำบ่เห็นไหมอาบน้ำนี่ไหม เดี๋ยวเพิ่นมาเบิ่งให้เฮาอาบโอเพนดีกว่า
เนี่ยรถมาจอดข้างหลัง
ไอ้ศาลามัน
มันแดดจอดนี่แดดมันก็ไหลคือเขาจอดใต้ห่มนี่แหละ
ผมใส่
นี่แหละจอดคือเขาจอดนี่
ช่วงตอนบ่ายมันสิเย็นหมดแล้วครับ
ครับ เอาหัวมาเสียบนี่
อันนี้รถพ่อค้าแม่ขาย
เตี้ย ฝากพอเบิ่งกอกน้ำให้เด้อพอได้อาบ
ครับครับครับ
เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นหยังเจ้า
ผู้ใหญ่อยู่นี่แหละครับ
ผู้ใหญ่อยู่หมู่ไหนนี่
หมู่2ครับ
ชื่อหยังเนาะ
คือสุชาติครับผู้ใหญ่สุชาติ
โอ้ผู้ใหญ่สุชาติ
ครับผู้ใหญ่เมา
ผู้ใหญ่เมาเนาะชื่อเล่นเนาะ
ฉายาประจำหมู่บ้านครับ
โอ้
ผู้ใหญ่เมา
ฝากเบิ่งแยงให้เด้อครับมาทีมงานหมอลำลูกเต้าก็สิ
ผมขึ้นขนาดไหนครับผมขึ้น
ไอ้ลิเกครับกล้วยหอม
คนหลายบ่
หลายเติบอยู่ครับ กล้วยหอมเมื่อคืนเบิ่งฟรี
เมื่อแรกบัตรจากบาทครับหมอลำ
ไอ้นี่เพิ่นเมาจัดนะครับหมอลำผมบ่ฮู้นำเพิ่น
อ๋อเมา
โอ้
แม่นบ่เจบีแม่นพวกหอยบางบ่
แม่น
เป็นเมาจัด
เบิ่งแต่เวทีก็ฮู้
แต่ ตอนปิดทองนั่นแหละมันทางวัดจัดปิดทองเนาะคือกันจังซี่แหละที่ผ่านมาเมษาที่ผ่านมา
อ๋อ ครับ
ติดต่อกัน
ไฟก็เสียบได้เนาะพ่อเนาะ
อ๋อได้อยู่ครับ เฮ็ดได้แล้วครับ
ครับ
นี่กำลัง
กำลังงามกำลังงาม โอเคครับพี่น้องครับ
นี่จอดเข้า
การดูแลมื้อนี้โอ้ขอบคุณผู้ใหญ่เมาเด้อผู้ใหญ่เมา ครับ
นี่แหละครับในโทษ
เมา
เมา
ผู้ใหญ่เมาครับผู้ใหญ่เมา
ชื่อจริงก็ผู้ใหญ่สุชาติ
ผู้ใหญ่สุชาติครับ
หมู่2
มาฮอดปุ๊บเพิ่นก็ดูแล
ครับ
ทีมงานหมอลำสาวน้อยเฮาครับ มาต่อฟงต่อไฟ เพิ่นมาต่อฟงต่อไฟให้ต่อน้ำต่อหยังให้พี่แหละ
ไฟก็
ครับ
ไฟ
แม่นนั่น โอ้มื้อแลงหมอลำก็สิได้ตั้งเต็นท์อยู่นี่แล้วนี่
ใหญ่ที่สุดใน
ข่อยว่า
ไทยศาลาสองชั้น
ปู
ศาลาประชาคมกลางหมู่บ้าน
สุดยอดเลยหมู่บ้านนี้เนาะ บ้านอื่นนี่ศาลาแค่กระต๊อบเด้
น้อยๆตามมีตั้งเกิดกัน
อันนี้โอ้ศาลาสองชั้นแถมมี
สาม
ไอ้กองทุนหมู่บ้านเพิ่นติดกระจกอย่างดีไหม
สามรุ่นผู้ใหญ่แหละครับ
พุ่นแหมเพิ่นมาเฮ็ดไฟให้หมอลำครับพี่น้องครับ มื้อแลงหมอลำก็สินั่งอยู่นี่นะกางเต็นท์อยู่นี่นะทีมงาน
อยากม่วนก็ขยับไปทางพุ้น
ครับ
เออเอาหาคนมา
มันบ่มีหม่องอยู่เด้ข้างหลัง
ไหนครับ
มันบ่มีหม่องอยู่ ถ้าตั้งเวทีอยู่นี่ก็หมอลำก็สิมันอยู่นี่
แต่นี่สถานที่มันใหญ่สุดแล้วครับ
ครับ
ก็มีใหญ่จังซี่แหละครับ
ครับ
เนื้อที่จอดรถอยู่ติดทางลาดยาง
ครับ รถบัสก็สิจอดเรียงข้างนี่แล้ว
รถบัสก็มีมาเที่ยวเอาจอดทางนี้
ครับ
จอดทางนี้ก็ได้
ครับ สุดยอดสถานที่ครับ ทีมงานหมอลำเด้อ ถ้าเข้ามาฮอดกะ
ตำบลก็ยกนี่แหละครับ
ถ้าเข้ามาฮอดก็มาหลังเวทีครับ สถานที่จอดรถพี่ครับลานกว้างเลยนะครับ จอดเรียงแถวกันอยู่นี่แหละ เต็นท์นักแสดงศิลปินก็นี่แหละ ลงนี่แหละ นี่ทางใต้ บัดนี้ก็เวลาไปขึ้นเวทีกับพี่แหละครับ ไปทางหลังนี่แหละครับ สถานที่โอเคครับ มื้อแลงครับ นี่แหละครับ สถานที่ลานกว้างอยู่ครับพี่น้องครับ ลานกว้างอยู่มื้อแลง นี่เวทีก็สิตั้งนี่แหละครับพี่ครับ ตั้งข้างหน้าเวทีคอนเสิร์ตกลางนี่ครับ ตั้งไปกับคุณละครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดพี่น้อง สุดยอดอีหลี เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ทางช่องเสี่ยบี้นำนะครับ ผลักดันให้ถึงแสนซับสไครบ์ครับ เสี่ยบี้สิขอตัวพาลูกเต้าอาบน้ำตัวบัดนี้ก็สิพากันนอนตัว พักเอาแรงครับ คืนนี้พ้อกันเด้อครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับ ทำการแสดงอยู่บ้านสันขาโลงนะครับ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ